ธนาคารต้องปฏิวัติสู่รูปแบบใหม่ ไม่ต้องโอนจ่ายเช็คยอดที่เคาน์เตอร์ ไม่ต้องเข้าคิวรอ กู้เงินวิธีนี้
สวัสดีค่ะ
Call Center แบบเนี้ยเพราะนี่คือ netbank Virtual Bank เต็มรูปแบบบนอินเทอร์เน็ต ที่ปฏิวัติการธนาคารแบบเบ็ดเสร็จทำได้ครบทุกธุรกรรมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เน็ตแบงค์สวัสดีค่ะ
ช่วยโอนเงินเข้าบริษัทให้หน่อยครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปแบงก์ netbank Virtual Bank สมบูรณ์แบบเพื่อชีวิตง่ายสุดขีดจากธนาคารกรุงไทย